ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น
ถือเป็นการเปิด บ็อกซิ่ง เดย์ นัดแรกของฤดูกาลและพรีเมียร์ลีกนัดแรกหลังจบศึกฟุตบอลโลกได้แบบสนุกสุดมันกับเกมที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นออกไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด สองสอง โดยด้านผึ้งน้อยนะครับก็ยังคงโชว์ของเป็นตัวแสบสำหรับทีมใหญ่ส่วนทางสเปอร์ก็ยังคงเป็นจอมคัมแบ็กแห่งฤดูกาลและแน่นอนเกมนี้มีหลายประเด็นที่น่าสนใจไปลุยกันเลยครับเริ่มมาที่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจาก สิบเอ็ด ตัวจริงครับสำหรับสิ่งที่คนสนใจมากที่สุดตอนเห็น สิบเอ็ด ตัวจริงคือทำไมอีวานโทนี่กองหน้าเบรนท์ฟอร์ดยังได้ลงสนามทั้งที่เพิ่งโดนเพิ่มคดีพนันอีก สามสิบ กระทง รวมเป็นตอนนี้นะครับโดนไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบสอง กระทงคำตอบง่ายๆก็คือเพราะ เอฟ เอ เนี่ยยังไม่ได้มีการตัดสินโทษดังนั้นช่วงนี้โทนี่ยังลงสนามได้ตามปกติครับส่วนความน่าสนใจจากฝั่งตัวจริงสเปอร์ครับพวกเขาให้อูโกยอริสนายประตูมือหนึ่งได้พักหลังจากเล่นบอลโลกไปจนถึงนัดชิงส่วนอีกตัวจริงอย่างโรดริโกเบทานคูติดโทษแบนและที่เหลือส่วนใหญ่ก็แทบจะจัดเต็มครับเคนซอนคูลูเซฟสกี้มากันครบรวมถึงอีวานเปเรซิสที่มีนาทีลงสนามมากเป็นอันดับสี่ในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง แต่พี่แกฟิตจัดเลยครับกลับมาก็ออกสตาร์ทได้เลยครึ่งแรกเบรนท์ฟอร์ดดูดีกว่านะครับเปิด สี่สิบห้า นาทีแรกครับแฟนไก่คงบ่นกันระงมว่าทีมรักของพวกเขาเนี่ยเปิดครึ่งแรกกันแย่อีกแล้วแม้จะครองบอลได้สูสีกับเจ้าบ้านแต่พวกเขากลับหาโอกาสยิงแบบดีๆได้น้อยกว่าเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ถูกทำโทษในการโดนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่เฟรเซอร์ฟอสเตอร์พยายามจะเซฟลูกแฉลบแต่บอลกระดอนไปให้วิตาลียาเนลได้ซ้ำแบบนิ่มๆเข้าไปครับจบ สี่สิบห้า นาทีแรกสเปอร์ยังดูมีโอกาสกลับมาได้นะครับด้วยฐานะทีมที่เก็บแต้มจากการตามหลังมาได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้และเป็นทีมที่ยังไม่เคยแพ้ในศึก บ็อกซิ่ง เดย์ นับตั้งแต่ปี สองพันสาม แต่เบรนท์ฟอร์ดก็ไม่หมูครับพวกเขายังไม่เคยแพ้เกมพรีเมียร์ลีกแม้แต่นัดเดียวหากเป็นฝ่ายนำก่อนโดย สิบหก นัดหลังสุดที่ผึ้งน้อยนำก่อนพวกเขาชนะไปได้ถึง สิบสาม ครั้งและเสมอ สาม ครั้งเลยนะครับครึ่งหลังเป็นของสเปอร์บ้างครับครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นเป็นท็อตแนมที่พยายามทำเกมรุกหวังตีเสมอแต่ก็กลับมาพลาดเสียลูกเตะมุมแบบสกัดผิดเหลี่ยมเองและเป็นอีกครั้งที่โดนลงโทษคริสเตียนนอร์การ์ดโขกเช็ดให้อีวานโทนี่ได้ยิงจ่อๆพาเบรนท์ฟอร์ดออกนำ สองศูนย์ อย่างไรก็ตามทีมจอมคัมแบ็กอย่างสเปอร์ไม่ท้อครับพวกเขายังพยายามกดดันหาประตูในขณะที่เรี่ยวแรงของเบรนท์ฟอร์ดก็เริ่มจะถดถอยลงไปและแล้วก็มาได้ประตูความหวังในนาทีที่ หกสิบห้า จากการโขกของแฮร์รี่เคนครับซึ่งนั่นทำให้เคนนะครับกลายเป็นนักเตะที่ทำประตูจากลูกโหม่งได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ถึง หก ประตูและยังเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงในเกม Boxing Day ได้ถึง สิบ ประตูแถมพี่แกเนี่ยยิงทุกนัด เจ็ด ปีติดแล้วนะครับและอีก หก นาทีต่อมาครับสเปอร์ก็สามารถตีเสมอได้สำเร็จจากการยิงของปีแอร์เอเมลฮอยเบิร์กและพยายามบี้หนักเข้าไปอีกในช่วงท้ายเกมแต่ก็ไม่มีสกอร์เพิ่มเติมนะครับจบเกมด้วยสกอร์ สองสอง เบรนท์ฟอร์ดยังคงเป็นตัวแสบสำหรับทีมใหญ่แต่สเปอร์ก็ยังคงเป็นทีมตายยากประจำซีซั่นนี้เหมือนกันครับไปดูตัวเด่นประจำเกมกันบ้างนะครับสำหรับนักเตะเด่นๆในเกมนี้ฝั่งสเปอร์เราขอยกให้แฮร์รี่เคนยังคงเป็นเดอะแบกของทีมมาเสมอปีแอร์เอเมลฮอยเบิร์กก็เล่นใช้ได้แต่อีกคนที่ไม่ชมไม่ได้ก็คืออีวานเปเรซิชที่เหมือนหลังจบบอลโลกจะยิ่งเล่นดีขึ้นไปอีกคอยสร้างความอันตรายจากกราบซ้ายได้หลายต่อหลายครั้งส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดแน่นอนว่าอีวานโทนี่นัดนี้เด่นใช้ได้ครับนอกจากทำประตูแล้วยังโชว์ความแข็งแกร่งคอยพักบอลเล่นงานแนวรับสเปอร์และคู่แดนกลางอย่างคริสเตียนนอร์ทการ์ดกับวิตาลียาเนลที่นอกจากจะทำกันหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งประตูตามลำดับยังคอยช่วยตัดเกมและทำให้เกมแดนของเบรนท์ฟอร์ดนั้นไม่ได้ดูเป็นรองสเปอร์เลยนะครับสุดท้ายครับหนึ่งแต้มจากเกมนี้ทำให้สเปอร์มี สามสิบ คะแนนจาก สิบหก นัดยังรักษาตำแหน่ง top four ในเกม week นี้ได้เป็นอย่างน้อยส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็ยังรักษาตัวเองอยู่กลางตารางยังมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นพอสมควรต้องบอกว่าเกมนี้แม้จะจบเสมอแต่เล่นกันมันใช้ได้เลยแหละครับคู่นี้พูดเลยครับว่าอาหารไม่อร่อยครับอืมทำไมอ่ะกินกันไม่ลงนี่เป็นไง
ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น